NAVA by NSAT เปิดตัวบริการดิจิทัลผ่านดาวเทียมเพื่อการสื่อสารทางทะเลชูจุดเด่น Connectivity มุ่งยกระดับสู่ Smart Ship ล่าสุดค่ะ บริษัท Nation Space and Technology จำกัดค่ะ หรือ NSAT ค่ะ บริษัทร่วมทุนภายใต้ความร่วมมือกันของบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน และบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนค่ะ เปิดตัวบริการ NAVA by NSAT ค่ะ บริการดิจิทัลผ่านดาวเทียมเพื่อการสื่อสารทางทะเล แก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการเดินเรือและอุตสาหกรรมนอกชายฝั่ง ในพื้นที่น่านน้ำประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และให้บริการทางทะเลค่ะ รองรับการรับส่ง Data โดย NSAT ค่ะ มุ่งมั่นว่า NAVA by NSAT ค่ะ จะเป็นบริการเรือธงในการยกระดับอุตสาหกรรมเดินเรือ สู่การเป็น Smart Ship ค่ะ โดยสามารถลดช่องว่างอุปสรรคในการติดต่อสื่อสาร มุ่งสร้าง Connectivity ค่ะ เพื่อเชื่อมโยงให้ทุกคนสามารถสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
จริงๆแล้ว NSAT เป็น บริษัทที่มีความร่วมมือระหว่างไทยคมกับ Cat Telecom นะครับในการดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ การสื่อสารทางเรือนะครับแล้วก็บริการที่เปิดในวันนี้คือบริการที่ชื่อว่านาวานะครับซึ่งเป็นการสื่อสารกับเรือ แล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเนี่ย สื่อสารบนบกเป็นอย่างไรเนี่ยบนเรือก็สามารถทำได้แบบนั้น
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าดาวเทียมเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมวงโคจรต่ำนะครับที่ก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าบรอดแบนด์ผ่านดาวเทียมเนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยใน High Speed Internet เนี่ยเป็นไปได้นะครับแล้วเราก็ทราบอยู่แล้วว่าดาวเทียมเองเนี่ยเป็น สื่ออันหนึ่งนะครับที่ทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยครอบคลุมทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรือเดินทะเลนะครับซึ่งเวลาออกห่างจากฝั่งเนี่ยการสื่อสารทางภาคพื้นดินเนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้น ทำยังไงถึงจะทำให้คนที่อยู่ในเรือเดินทะเล หรือว่าแม้กระทั่งการบริหารจัดการเรือเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ ตลอดในเส้นทางการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นบริการ NAVA by NSAT เนี่ยเป็นบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับที่สามารถที่จะให้บริการในเรือนะครับไม่ว่าจะเรือเดินสมุทรจะไปที่ไหนก็ตามนะครับเรารับส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมหลายดวงนะครับแล้วก็ซึ่งจานสายอากาศก็จะมีการปรับมุมนะครับอัตโนมัติในการที่จะ track ว่าเรือตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนและดาวเทียมดวงไหนถึงจะเหมาะสมกับการติดต่อสื่อสารของเรานะครับแล้วก็นอกจากนี้จริงๆแล้วนอกจากอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่ให้นะครับก็ยังสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ได้เป็น Voice over IP นะครับรวมทั้งบริการดิจิทัลต่างๆนะครับ CCTV แล้วก็ หลายๆอีกหลายๆอย่างนะครับแพลตฟอร์มทางดิจิทัลที่สามารถที่จะเอาไปให้บริการในเรือนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว จากบริการ NAVA by NSAT เนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะทำให้เรืออีกหน่อยก็เป็น Smart Ship นะครับที่จะสามารถที่จะ มี บริการทุกอย่างนะครับใช้บริการทุกอย่างได้เหมือนกับอยู่บนบกนะครับ
บริการ NAVA เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราเริ่มดำเนินการโดยไทยคมนะฮะก็มีลูกค้าอยู่ในระดับร้อยลำแล้ว แต่ว่า พอเรามาตั้งบริษัทร่วมทุนเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะพัฒนาต่อนะฮะโดยที่เนื่องจากว่าทางแคทเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าจำนวนหนึ่งเลยที่ ใช้บริการแหละในหลายรูปแบบกับแคทเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะมาต่อยอดขยายผลร่วมกันนะฮะเราก็เชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยก็มีอีกหลายร้อย เรือแต่จะเป็นเรือขนาดใหญ่ก่อนนะฮะเพราะว่าในระยะแรกเนี่ยไอตัวอุปกรณ์จาน มันแพงตรงอุปกรณ์จานนะฮะก็จะเป็นเรือขนาดใหญ่ แล้วก็ในอนาคตเมื่ออุปกรณ์จานถูกลงมาเนี่ยก็เรือก็จะเพิ่มมากขึ้นครับขอบคุณครับ